เดี๋ยวจะได้ทำการตรวจท้องครับ ครับ นี่ครับ
ที่เราตัวมันใหญ่นะแต่ว่ามันลูกสาวมันใหญ่มันน่ะงามใหญ่มันบักใหญ่ใหญ่มันแต่ว่าแม่มันหนังอันนี้
รถส่งกับพร้อมครับ พร้อมตรวจครับ นี่ครับ จัดการหมอ
อันนี้ดึงเลย <laughs> ว่ามันเฮ็ดหยังแม่กู
<laughs> คักเลยเนาะ เอาดัน
รถถากแล้วปะ
โอ้ยคืออยู่เลิกแท้
มัน ตัวใหญ่เนี่ยมันลงไปฝัง
โอ้มัน
ทอง100%ครับ รับประกัน
ทอง 100% ครับรับประกันเลยครับผม
100% ครับ
100% ไปขึ้นรถบัสในเฮา
ขาแล้วครับโอเคครับ
คุณหมอตรวจเรียบร้อยครับ
แล้วเอาขึ้นหน่อย
เดี๋ยวเรียบร้อยก่อน
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
แต่ ก็ตรวจคุณภาพเสียนะครับ
โดนขึ้นเลยรถ
มันตัวใหญ่เหรอบ่บ่มันลูกใหญ่
<laughs>
จับขาแล้วครับจับขาแล้ว
โอ้จับขาได้แล้ว
จับขาได้แล้วครับ
อ๋อ
ไปมาไป โอ้
โอ้โอ้
ขาอ่อนขาอ่อน
ขึ้นโอ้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  เจ๋วเจ๋ว เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ลูกจับขาได้ว่าสั่นไอ้เดือนธันวาเนาะลูกจับขาเนี่ยมันตัวใหญ่นะ
เนาะ ไงโอ้ ขึ้นไง อ่ะ
ถ่ายมาตรฐานนี่